สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ สวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกท่านนะคะ แม่วันจันทร์ก็
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับแม่ใหญ่วันจันทร์กล้าถูเสาของพ่อใหญ่แล้วนะครับผม หลังจากที่ไม่กล้าถูครับตอนนี้ เริ่มชินแล้วครับผม
เริ่มจะชินแล้วค่ะแม่วันจันทร์
ครับ ทีนี้พอปล่อยมานี่จะมาถูเสาที่พ่อใหญ่เคยถูเลยครับผม เพราะว่าถูตรงนี้ก็ขี้ใครจะเอาดีก็คงจะมันดีนะครับผม เลยชอบเลยทีนี้ครับ
ชอบใจใหญ่เลยแม่ใหญ่
ครับชอบใจเย็นเลยครับ
ได้ที่อาบน้ำ ขัด สีฉวีวรรณค่ะชอบใจใหญ่เลย
โอ้ยไปไหนเนาะไปไหนเนาะ โอ้ย
ไปไหนน้อย
โอ้ยโอ้ย อันนี้ก็แม่ใหญ่วันจันทร์ก็ จะไปรับ FC เดินเที่ยวบ้าน20หลังนะครับวันนี้ครับผม จากคุณปุ้ยแล้วก็ครอบครัวนะครับผม โอ้ยไปไหนเนาะ ผมชมพู่หรือเปล่าครับนี่ ไปไหนเนาะบัดนี้
ไปไหนคะไปไหน
ไปไหนเนาะบัดนี้
โอ้เดินไปเองเลยค่ะไม่รอควานเลย
โอ้ย ไปไหนเนาะที
ไปไหนน้อนี่
นึกว่าจะมากินชมพู่จะไปไหนนี่
ไปไหนแม่ใหญ่ไปไหนอาบน้ำเสร็จแล้วจะไปไหน
ฮะ ให้มันถึงเวลาใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนนะครับผม มา ใจเย็นก่อนครับ แล้วก็จะไปรับคุณ ครอบครัวคุณปุ้ยนะครับวันนี้ก็มา สองคนนะครับผม จะไปสองเชือกนะครับผมไปกับ พี่มงคลนะครับผมในวันจันทร์นะครับ ใส่เย็นก่อนครับ
ใส่เลยบอกควานเลน
ใส่เลยควันฟางเขาใส่แล้วเมื่อกี้
ครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยครับผม
ค่ะก็มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ช่องสีทับไทยแล้วก็สวัสดีค่ะ ช่องพายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะคุณปุ้ย
ก่อนจะขึ้นช้างนะคะ
แล้วก็คุณพี่ผู้ชายนะคะ
อย่าลืมนะคะมีผลิตภัณฑ์ของบ้านสีทับไทยนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของพ่อใหญ่พายทองเงินด้วยนะคะ นะคะ
โชว์โชว์โชว์
นี่นะคะเป็นเสื้อโปโลนะคะ
อันนี้เป็นเสื้อนะครับ
ส่วนของปุ้ยเป็นทีเชิ้ตนะคะ
ครับก็
อุดหนุนได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของชาวช้างของเรานะคะ
ครับผมด้วยความยินดีครับอุดหนุนได้ครับตอนนี้
วันนี้ปุ้ยจะขึ้นสีดอสิริมงคลนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณลาอูนจะขึ้นแม่ใหญ่วันจันทร์นะคะ
ได้ครับแท็กซี่พาเที่ยวนะครับช้าง
Let's go.
อ๋อ
สองเชือกนะครับของเรา
คุณพี่ลาอูใส่เสื้อพ่อใหญ่สวยมากเลยค่ะ
มีสีดอสิริมงคล กับแม่ใหญ่วันจันทร์นะครับวันนี้ อ้าว ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ
วันนี้คุณลาอูจะขึ้นแม่ใหญ่นะคะ
อ้าวแท็กซี่สิริมงคลสุดหล่อ
ตามมาเร็วคนอยู่
พาเที่ยวนะครับผม ว้าว
ผู้บ่าวขายาวค่ะพี่พลายมงคล
เที่ยวให้สนุกครับ โอเค10 ดาว10 ดาว
โอ้แม่ใหญ่เทียบเลยชิดๆเลยจ้าวันนี้
อ้าว
แม่ใหญ่น่ารักมาก
สุดยอดครับแม่ใหญ่ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งน่ารัก You okay?
ชูชูหน่อยอาจารย์ชูมาชู
Yeah, okay, speak speak FC อ้าวโอเค
วันนี้แม่ใหญ่จะเป็นแท็กซี่พาเที่ยวนะคะ
โอเค ไม่รู้แกพูดอะไรนะครับผม ก็ <laughs> ฟังกันไปนะครับ บ้าน20 หลังเลยอ้อมเลย
วันนี้จะพาเที่ยวหมู่บ้าน 20 หลังนะคะเป็นช่วง
อ้อมทางบ้านตะสุมน่ะปั๊ม ทางบ้านตะสุมทางบ้านตะสุม
ยามเย็นค่ะ อ๋อนี่บุญหลงอย่าไปเดี๋
ไปแล้วครับเที่ยวให้สนุกครับ
ยวเอาบุญหลงไว้ก่อนนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ แม่ใหญ่เดินออกก่อนนะคะ
ว่าชีวิตบนหลังช้างมันไม่ง่ายเลยนะคะ FC
สนุกไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ FC ช่องพลายทองเงิน นี่วันนี้นะคะแม่ใหญ่รับแขกฝรั่งค่ะ
ยอดครับ
แม่ใหญ่สุดยอดเลยค่ะแม่ใหญ่
นำทีมโดยลุงเลนของเราเองนะคะ วันนี้ลุงเลนเป็นไกด์ให้ฝรั่งนะคะ มาดูลุงเลน speak English นะคะ
แปลว่าอะไรคะ
คนน่ะเพื่อนอธิบายให้ใหญ่เลยเด้
ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านของน้อง ภูเงินแล้วนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
เราจะเดินข้างหลังนะคะ ข้างหลังหมู่บ้าน20หลัง
ใครไม่อยากร้อนมาขี่ช่วงเย็นนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันจะร้อนมากเลยแนะนำช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงนะคะก่อนตะวันตกดินนะคะเราก็จะได้เห็นธรรมชาติ
ค่ะคุณปุ้ยบอกว่าถ้านั่งช่วง เย็นๆนี้ก็จะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเย็นค่ะเย็นสบายนะคะไม่ร้อน
อากาศดีมากเลยนะคะ
พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็
ไซฟรีนดิน
แฟนพี่มงคลอีกเชือกหนึ่งนะคะ ทางลินดา ใช่ไหมคะควานเลน
ไซฟรีนดิน
นี่ค่ะ หมู่บ้าน20หลังนะคะ ข้างหลังค่ะ คิมออมจะนำหน้าเลยนะคะ กับคุณอา แม่ใหญ่เดินนำหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คิมออมค่ะ นำหน้าตลอดเลยนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านหลังที่20ค่ะ ก็บ้านหลังนี้ก่อนที่จะมีโรงพยาบาลก็จะเป็นที่รักษาช้างนะคะ ก็จะมีซองค่ะ ซองไว้รักษาช้างค่ะ ก่อนที่โรงพยาบาลจะสร้างเสร็จนะคะ บ้านน้องทองคูณชบาแก้วค่ะ ก็จะมีรูปปั้นนะคะ อนุสรณ์ของ น้องทั้งสองนะคะ
ครับแม่ใหญ่วันจันทร์ แล้วนะครับ
โอ้เสียงค่ะ
อีกข้าก่อนเถียง รอ อีกข้าก่อนเถียงนะเถียง เถียงอยู่ใส่ โอ้ยใส่ควาน
ต้องไปฝึกควานใหม่ค่ะ
ฝึกควานใหม่นะครับผมว่าบอกช้างบอกเถียงไม่ได้
ต้องไปฝึกควานเลนใหม่นะคะ
คุณลาอูนสบายใจเลยนะครับได้ขี่แม่ใหญ่วันจันทร์
ครับเถียงนะเถียงค่ะเถียง ไอ้เรา
ไอ้เริ่มแกะเสียง
ฮะ
ไอ้เดินว่าดุนนี้
ทำปลูกพี่จีครับเรือ
รอค่ะ รอพี่มงคลนะคะไม่เดินเลยนะคะ
รอเฟนครับรอเฟน เรียน
รอนะครับรอสิริมงคลนะครับผม
ไปครับผม
ไม่ไปเลยค่ะ ไม่เดินเลย
ขัดนู่นขัดนี่ครับไม่ยอมไป
ครับแม่ใหญ่วันจันทร์ คุณลาอูน
ตามมาติดๆด้วยพี่มงคลกับคุณปุ้ยนะคะ ค่ะ ก็เดินทาง มาถึงแล้วนะคะ บ้านของเราค่ะ หลังจากที่ นั่งช้างชมธรรมชาตินะคะ รอบหมู่บ้าน20หลัง ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่มาเยี่ยม แล้วก็ มาเที่ยวนะคะ มานั่งช้าง
ชมบรรยากาศธรรมชาติได้นะครับผมบ้าน20หลังครับ
มาชม บรรยากาศธรรมชาติได้นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ
ไปเลยนะครับผมไปเลยรอผู้บ่าว
มาเที่ยวได้นะคะที่ หมู่บ้าน20หลัง ที่โครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้ย ครับคลิปนี้ก็ ให้ทีทุกท่านนะครับ ผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็อย่าลืม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอ้าหันหน้าไปไหนโอ้ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้มีอะไรหันหน้าไปไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้